แมวตาทะลักด้วยอะ สวัสดีกันที่พบกับรายการ The Main Show กับเกมเมอร์นะฮะฮะวันนี้เราก็จะมากับการเล่น Pick to Pick นะฮะอ๋อก็คือคลิปที่แทนวันเสาร์อีกแล้วนะฮะ ยอด นี่ผมกลับมาพากย์ทีหลังนะฮะ ผมกลับมาพากย์ทีหลังนะฮะ โอ้ my god เพราะว่าผมตัดเสียงมาแล้วมันไม่เสียงนะ Pick to Pick ก็คือแบบโปรแกรมที่มันเอาไว้สามารถ วาดรูปแล้วมันจะกลายเป็นรูปจริงนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำการเล่น มันก็จะมีให้สร้างตึก แมวนะฮะ แล้วก็รองเท้า แล้วก็กระเป๋านะฮะ มีแค่นี้นะ อ๋อ งั้นเรามาเริ่มกับจากอะไรดีอ่ะกระเป๋าแล้วกันอ่ะเคลียร์ไป อันนี้คือเส้นนะนี่คือ eraser นะฮะ อ่า สุดยอด สุดยอด random นี่คือสิ่งที่คนเขาสร้างมาก่อนแล้วหรือเปล่า undo ไม่ได้ undo คือย้อนกลับนะฮะ เคลียร์ไปฮะ แล้วเราก็เริ่มวาดใหม่ ชืบชืบอ้าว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 เอ้ย อะไร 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 งง งง ชืบนี่เราก็ต้องวาดแบบกระเป๋า ฟืบฟืบฟืบแบบเป็นกระเป๋าเป้เปล่าเนี่ย นี่อ๋อกระเป๋าน่าจะเป็นผมว่าผมน่าจะวาดกระเป๋าสะพายแล้วนะฮะ ชืบนี่ครับมีกล่อง process ทึนทึนทึนปับอ่าเห็นป่ะครับคุณผู้ชมมันก็จะเป็นแบบนี้นะหมูมีความสวยงามนะอืมสุดยอดสุดยอด แต่ถ้าเราลองเพิ่มกระเป๋าเข้าไปตรงนี้ดูนะฮะ ชืบ process นะมีกระเป๋าเห็นไหมคุณผู้ชมสุดยอดอ่ะ อ่าเป็นอะไรสุดยอดจริงๆนะฮะถ้าเราเพิ่มกระเป๋าอีกสองอันอย่างนี้ ชุบชุบชุบ ชุบ process ปั๊บนะเห็นมาสีเปลี่ยนด้วยสุดยอดอ่ะ เกมชื่อ Pick to Pick นะเกมเว็บอีกแล้วอืมสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเอ๊ะเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง อ่าแล้วกลับมาอีกแล้วนะฮะ โอเค เราก็จะเริ่มวาดคราวนี้ผมว่าผมน่าจะวาดกระเป๋านักเรียนนะฮะ อืมวาดเข้าไปปึ๊บ เส้นตรงหน่อยๆชืบขึ้นอ่า ขึ้นไงต่อเอ่ย มีแบบที่ใส่น้ำนะฮะอ่า นี่คือที่ใส่น้ำนะครับผมโอ้โห ชืบแล้วก็มี แบบเป็นกระเป๋านะฮะกระเป๋าแบบใส่ของนี่อีกนั้นนึงเหมือนกระเป๋าโดเรมอนเลยฮะเห็นมีขีดไปด้วยแบบหลายชั้นหลายชั้นนี่เห็นป่ะเส้นสะพายสวยงามป่ะล่ะอ้า อีกทีอีกข้างอีกข้างอ๋อ อ้าเห็นป่ะ นี่แล้วก็มีปากนะฮะ process โจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นทื่อๆโอ้โหเห็นป่ะมีความสวยงามในชีวิตนะผมไม่ได้ปิดเสียงพัดลมนะก็มีเสียงหน่อยๆอะไรเราเราเพิ่มเติมตัวทีเข้าไปที่ทีนอนทีนอนทีแนวนอน อ่ะโอ้เป็นลายเล็กๆเลยทีแนวนอนลายบางๆแล้วตัวไอนะ ป๊ะโอ้โหสีเปลี่ยนเฉยเลยงงๆ สีเปลี่ยนเฉยเลยอ่ะเคลียร์หน่อยเคลียร์ ชืบนี่เราก็มาวาดแบบตะกร้าไหมมันน่าจะวาดตะกร้าได้นะ วาดขันดีกว่าเออวาดขัน ขันฮะขันพระ process ปุ๊บ มันเรียกขันหรือเปล่าผมลืมไปแล้ว ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะ อ๋อมันก็ดูสวยนะ อ่ะเฮ้ยเราวาดพาดพานดีกว่าพานพานพานไหว้ครูเลย process นะเห็นป่ะพานอ่ะ สุดยอดเดี๋ยวน้องเต้นต้องมีลวดลายด้วยพานเนี่ยพานไม่มีลวดลายไม่ได้ ชืบชืบ process ทึดทึดทึดปักโอ้โห มีลวดลายนะครับแต่สีนี่มันแปลกๆไหนลองดูรองเท้าสิเราจะเอารองเท้าแบบรองเท้าเตะบอลนะฮะอืมนี่ มีฟืบปุ๊บอ่ะ แล้วต้องมีด้านหน้าครับแล้วก็มีที่เชือกนะที่เชือก เชือกอ่าลักเส้นลักเส้นแล้วก็มีจุดตรงปลายหน่อยๆนะแบบจะจะกัก แล้วก็มีด้านล่างนะครับ ขีดลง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  อ่าแล้วก็วาด เชือกนะฮะเชือก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมนี่ process ปึ้งปึ้งอ่าฮะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจ มา random โอ้เคลียร์เคลียร์ อืมไหนดูสิเราน่าจะวาดแบบว่า อืมไงดีอะ รัดเสื้อถ้าเราถ้าเราลองวาดเสื้อในช่องรองเท้าจะเป็นยังไงเราต้องลอง เสื้อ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  ปั๊บปั๊บ ตึดึงเออ โอ้โหนี่เสื้อนี่ไป หมักอะไรมาฮะสีดำปีเลย เคลียร์ไหนลองรูปแมวสิแมวแมวแมว แมวปื๊บมีหน้าตาน่ารักหูแมวชืบชืบชืบโอ้โหน่ารักกว่าเนี่ย อ่ะมีจมูกด้วยจมูกจมูกอ๋อ แล้วก็มีจุดๆด้วยนะฮะ มีตาที่แบบสวยงามหรือเปล่าออกนอกกรอบด้วยอ่ามีตาครับมีปากเอ้ยเอ้ยมีปากไม่ได้มีปากไม่ได้แมวอะไรมีปากกันดูไป แหมแล้วมีปากตรงนี้แล้วก็วาดตัวเข้าไปปั๊บ หางเรียบร้อยครับ process ครับผม ตื้อตื้อตื้อปัก นี่มันแมวอะไรเนี่ยโอ้ my god แมวตาทะลักด้วยอะเคลียร์สิเคลียร์ อ่าวาดลองวาดแมวนอนนะแมวนอน มีขาสั้นๆนะแมวนอนสั้นเกิน แล้วก็วาดหัวให้มันนะครับผม ชื้อปั๊บ อืมมีหูด้วยมีหู ฮะฮะฮะ ยิ้มเอ้ยไม่ใช่ไม่ยิ้ม process ปั๊บเอออาจจะเออนี่มันอะไรเนี่ยเอาเคลียร์ไปฮะไหนเรามาดูตึกสิครับตึกที่มันจะเหมือนกับเป็นช่องเหลี่ยมๆนะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ย background wall โอ้มีหลายอย่างที่ผมแปลภาษาอังกฤษไม่ออกนะฮะแล้วมีประตู window หน้าต่าง background อะไรดี นี่คืออะไรชัตเตอร์นี่เราต้องน่าวาดอย่างนี้ก่อนนะเหมือนตึกแล้วก็ตามด้วย window หน้าต่างปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ป๊าบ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 โอเค ประตูประตูปุ๊บแหมสวยงาม process สิ ทึทึเออ โอ้โหมันก็มีความสวยงามอยู่นะคุณ แต่หน้าต่างไม่เท่ากันนี่สิทำไมไม่สวยงามไหนดูคนอื่นเขาสิ เห็นว่าคนอื่นเขาแบบละเอียดยิบเลยอะของเรานี่ไม่มีความสิ่งที่เรียกว่าละเอียดเลยนะฮะ เออ แต่ถ้าเราเป็นประตูบานยักษ์นะฮะจะแค่เป็นหน้าต่าง ประตูบานยักษ์ตามด้วยหน้าต่าง อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ นี่บอครับผมทึนตื้อตื้อโอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันคืออะไร เคลียร์ไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาเอาว่าเราน่าจะสุดท้ายนะ เราก็จะมาทำแบบ แบบอะไรเดียสตูดิโอ The Best SHowGODGAMER นะก่อนลานะครับ นี่ตัว T ครับผม ตัว H ครับผม อ๋อเฮ้ย H อะไรเนี่ย เอ้ยไม่ได้ดิเราต้องตัว M ดีกว่า น่าจะเอาตัว M นะฮะ เพราะว่าจะได้เป็นตัวย่อแล้วตัวถ้าตัวเต็มนี่น่าจะยาวเกินไปไม่ได้ไม่ได้ M โห M นี่นี่ M เหรอเนี่ย อ่ามี S นะครับผม S น่าจะง่ายน่าดู S น่าจะง่ายน่าดู ชื่อเหมือนเลขห้าเนาะ T M S S ครับ G ครับผม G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  กันเลยทีเดียว ชื่อปั๊บ G เนี่ย G ที่สวยงามสุดยอดมีอะไรสวยงามมากกว่านี้อีกไหม ไม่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  อะไรต่อครับ เฮ้ย G นะฮะ เอ้ยผมจะวาด M ทำไมเนี่ยมันต้องเป็นตัว G สิโอ้ย undo เลย undo เลยไม่ได้ไม่ได้ ผิดผิดผิดชื่อที่ได้จะผิดเลยอ่ะคิดดู โอ้ my god ตัว G ครับโอ้ตัวนี้ตัว G ยักษ์นะฮะตัว G อ้วนนะกินอะไรมาหลายสัปดาห์เกินไป อือหืออือหือแล้วก็ M ฮะ M ต้องตัวใหญ่ๆฮะไม่ได้ฮะ แบบแบบประกาศนามประกาศศักดานะว่า M ทึนทึนทึน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  อืมอ๋อรูปยิ้มครับผมรูปยิ้ม ไงยิ้มมียิ้มสองฝั่งนะแบบสตูนี้มีแต่ความสุขนะ happy กันทั้งสตูโอ้โห อ่ะแล้วก็มีแบบไม่เอาดีกว่ามา process เออ คำว่า T M S G G M มันหายไปไหนทำไมมันฝังอย่างนั้นเล่าเฮ้ยแต่ว่ารูปยิ้มนี่ยังพอพอเห็นได้เนาะเออยังพอเห็นได้อยู่อ่ะเออ ยังมีความเป็นแบบพอเห็นได้นะอืมสุดยอดสุดยอดงั้นคลิปนี้ก็จบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วความเห็นใต้คลิปนะครับผมเจอกันวู้บ๊ายบาย เย้